เรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลนะครับ ท่านเป็นต้นตำรับของมัซฮับฮัมบาลี เป็นหนึ่งในสี่มัซฮับที่มีชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหมที่พวกเราเนี่ย รู้จักกัน เรื่องราวของท่านเนี่ย ถูกถ่ายทอดออกมาว่าไง บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยต้องเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลอ่ะ ไปไกลเลย และท่านต้องเดินทางไปคนเดียว ทีนี้ อัลลอฮ์ไม่รู้อะไรท่านวางแผนว่าค่ำคืนนั้นเนี่ยหรือว่าตอนเย็นวันนั้นจะต้องเดินทางไปถึงเลย แต่อัลลอฮ์ปรากฏว่าเดินทางไปไม่ถึงมืดค่ำแล้ว เข้าอิชาแล้ว ท่านก็ยังเดินทางไปไม่ถึงที่หมายเลยนะครับท่านก็เลยตัดสินใจว่าท่านจะเข้าไปละหมาดในมัสยิดแห่งนึงในเวลาวักตุอิชาเนี่ยแล้วก็ ท่านก็จะ อาศัยนอนที่มัสยิดแห่งนั้นแหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตื่นมาก็จะออกเดินทางต่อ นะครับเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนแล้วเดินทางมันอันตรายใช่ไหมสมัยนู้นเลยสมัยโอ้ยเป็นพันปีที่แล้วอ่ะ อิหม่ามก็เลยละหมาดอิชาเสร็จก็จะนอนในมัสยิดนี่แหละ แต่ปรากฏว่ามัสยิดที่นั่นน่ะเขามีคนดูแลเขาไม่ให้นอนไม่ให้คนเร่ร่อนไม่ให้ใครที่ไหนมานอนในมัสยิด เขาก็ไล่อิหม่ามอะห์มัดออก ไล่อิหม่ามพูดยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ฟังเขาไม่รู้จักไง เขาไม่รู้จักว่าท่านน่ะคืออิหม่ามอะห์มัดและท่านเนี่ยก็ไม่ได้มันอยากแสดงตัวด้วยนะว่าท่านคืออิหม่ามอะห์มัดอะไรเงี้ยเพราะชื่อเสียงของท่านน่ะโด่งดังแต่คนน่ะไม่รู้จักท่านหรอกนะ ทีนี้ ท่านก็ถูกไล่ออกมาจากมัสยิด ท่านก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวนอนข้างนอกมัสยิดก็ได้ แถวบันไดอะไรเงี้ย ปรากฏว่าไอ้คนคุมก็ไม่ให้นอนอีกก็ไล่อีกเขานี่ลากเลยไม่ได้นอนตรงนี้ เสียชื่อหมด เหมือนคนแน่ร่อนมานอนแถวมัสยิดเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มานอน เดี๋ยวกลายเป็นว่าแหล่งชุกชุมของคนเนี่ยคนไร้บ้านเนี่ย ทีนี้เขาก็ไล่ ลากไปนู่นไปนี่เลย ลากไปไกลเลยบอกไม่นอนไม่ให้นอนแถวนี้ไปที่อื่นอิหม่ามอะห์มัดทำไงอ่ะไม่รู้จะไปนอนที่ไหนดิ สมัยนู้นโรงแรมก็ไม่มี ทำไงอ่ะ อัลลอฮ์ก็ขอด้วยต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ให้ฉันได้มีที่พักอาศัยให้ฉันได้มีที่หลับที่นอนเถิด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันต้องเดินทางต่อ ก็ปรากฏว่ามีชายคนนึง เขาเนี่ยบ้านเขาเนี่ยอยู่ตรงข้ามมัสยิดแหละเขาก็เห็น อัลลอฮ์เห็นก็สงสาร มีคนถูกไล่มาจากมัสยิดไม่มีที่หลับที่นอน ทำไงอ่ะ เขาเนี่ยก็ไปเลย เขาก็เลยไป เชิญอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยบอกว่าไปนอนบ้านฉันเถอะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าท่านค่อยออกเดินทางต่อก็ได้ ฉันจะมีที่หลับที่นอนให้นอน เขาก็เลยชวนอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยไปนอนที่บ้านโดยที่เขาไม่รู้นะว่าคนนี้คือใคร เขาก็ชวนไปนอน เขาก็เล่าอิหม่ามอะห์มัดฟังว่าไงบอก เขาเนี่ย เป็นคนที่อบขนมปังกลางคืนเนี่ยเขาไม่ได้นอนกลางคืนเนี่ยเขาอบขนมปังทั้งคืนเนี่ยทำขนมปังพอเช้ามาเนี่ยเขาก็ขายขนมปังตอนเช้าแต่เช้าตรู่เลย แล้วนั่นคือกลางคืนเขาไม่นอนเขาก็เลยให้อิหม่ามน่ะไปนอนที่นอนเขา ดูสิ ให้ไปนอนที่บ้านเขา อิหมัมก็ไปนอน แล้วก็อัลลอฮ์ไม่คุ้นชินไง ก็หลับหลับตื่นตื่นนอน หลับบ้างไม่หลับบ้าง ปรากฏว่าเขาบอกว่าอะไร อิหมัมอามัดน่ะ พอตื่นขึ้นมาก็จะได้ยินเสียงชายคนนั้นน่ะคนอบขนมปังอ่ะ เขากล่าวอิสติฆฟาร์ เขากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เขากล่าวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ยขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ทั้งคืนเลย ท่านบอกว่าท่านหลับหลับตื่นตื่นเนี่ยตื่นมายังไงก็ได้ยินเสียงชายคนเนี้ย กล่าวอิสติฆฟาร์ วันนั้นเวลาเช้ามาเขาก็เลยไปละหมาดด้วยกันที่มัสยิดกับชายคนนั้นน่ะคนอบขนมปังน่ะ พอไปละหมาดที่มัสยิดเสร็จสับอะไรเขาก็พูดคุยกันนะ แล้วเขาก็ถามชายคนนั้นว่า ท่านเนี่ย กล่าวอิสติฆฟาร์ทั้งคืนเลยเหรอ คนอบขนมปังบอกไงบอกว่าใช่ฉันก็กล่าวอย่างนี้ทั้งคืนนั่นแหละก็ไม่รู้ทำอะไรอ่ะอบขนมปังก็ว่างๆอยู่กับปากก็ว่าไป นะซิกเกตไป ที่อิหมัมก็บอกว่าเฮ้ยแล้วท่านทำมานานแค่ไหนแล้วแบบเนี้ย เขาก็บอกว่าไง ฉันก็ทำมาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยก็อบขนมปังมา ตั้งแต่รุ่นไหนแล้ว ก็อบไปก็กล่าวอิสติฆฟาร์ไปทั้งคืนนั่นแหละ อิหมัมก็แปลกใจบอกโหคนอะไรที่สามารถกล่าวอิสติฆฟาร์ได้ทั้งคืนขนาดนี้ continue ต่อเนื่องขนาดเนี้ย คนทั่วไปกล่าวแป๊บเดียวก็เลิกแล้วนะ เดี๋ยวคนเนี้ยกล่าวทั้งคืนเลย แล้วอิหมัมอามัดถามว่าไง แล้วการที่ท่านกล่าวอิสติฆฟาร์ทั้งคืนแบบเนี้ย อัลลอฮ์ให้อะไรกับท่านบ้างเป็นการตอบแทนน่ะเป็นรางวัลน่ะ เขาก็ถามอ่ะ ทีนี้ชายคนนั้นบอกว่าไง เขาบอกว่า ฉันน่ะนะ ไม่มีดูอาใดเลยที่ฉันขอต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ไม่ตอบรับ อัลลอฮ์ตอบรับทุกดูอาเลย มีแค่ดูอาเดียวที่ฉันขอแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ยังไม่เคยตอบรับเลย ก็ขอมานานแล้วนะ อัลลอฮ์ยังไม่เคยตอบรับเลย อิหมัมก็แปลกใจอิหมัมก็เลยถามว่าแล้วท่านขอต่ออัลลอฮ์เรื่องอะไรอ่ะที่อัลลอฮ์ยังไม่ได้ตอบรับต่อท่านน่ะ ชายอบขนมปังบอกว่าไง เขาบอกว่าฉันน่ะนะได้ยินชื่อเสียงของอิหมัมอามัดอิบนุฮัมบัลน่ะได้ยินมานานแล้ว แล้วฉันน่ะอัลลอฮ์อยากจะได้เจอตัวจริงอยากจะเห็นหน้าค่าตาซะหน่อยได้ฟังแต่ชื่อเสียงของท่านน่ะ ฟังมานานแล้ว ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอให้ได้เจอท่านสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยก่อนตายเนี่ย และอัลลอฮ์อิหมัมอามัดร้องไห้เลยนะ ได้ยินน่ะเพราะอะไรล่ะ เขาน่ะคืออิหมัมอามัดไงที่ชายคนเนี้ยอยากเจอ อิหมัมมากอดเขาเลยนะแล้วก็บอกว่าอะไรวะ บอกว่าท่านรู้ไหม ว่าดุอาของท่านน่ะทำให้ฉันเดินทางไปไม่ถึงจุดหมาย อัลลอฮ์ตั้งใจว่าจะเดินทางไปถึงแล้วแต่อุปสรรคทำให้ฉันเดินทางไปไม่ถึงเลยต้องมาพักที่มัสยิดแห่งนี้ แล้วไม่พอแทนที่ฉันจะได้นอนหลับดีๆฉันโดนไล่ออกจากมัสยิดโดนลากออกไปกลางถนน แล้วอัลลอฮ์ลากฉันไปที่ไหน ไปยังบ้านของท่าน ไปนอนที่นอนของท่าน ได้อยู่กับท่านทั้งคืน นี่ดู อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของชายคนนี้ ชายคนที่กล่าวอิสติฆฟาร์ทั้งคืน และเขาบอกว่าไม่มีดุอาอะไรเลยที่อัลลอฮ์ไม่ตอบรับเขา นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ผมอยากจะฝากพวกเราว่าไง เราเนี่ยอัลลอฮ์อยู่เฉยๆว่างๆนะอย่าเอาแต่เล่น Facebook เล่นมือถือ เลื่อน TikTok ไปเรื่อย ปากเนี่ยว่างอยู่นะอัลลอฮ์กล่าวซิกรุลลอฮ์บ้าง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัร ซิกรอะไรก็ได้เยอะแยะไปหมด กุรอานท่องได้เอาง่ายๆกุลฮุวัลลอฮ์ก็ได้ ใช่ไหมล่ะ อย่าปล่อยให้ปากว่าง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อิสติฆฟาร์เยอะๆขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เยอะๆเนี่ยอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนริสกีให้กับเรา เพิ่มพูนปัจจัยยังชีพให้กับเรา ดังนั้นใครอยากมีริสกีมากๆก็อย่าลืมกล่าวอิสติฆฟาร์เยอะๆขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เยอะๆนะครับ ฝากไว้เท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์